สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูสถานที่ในเกม Avatar World ค่ะ ที่เขาเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาใหม่กันนะ ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะเราเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้อัปเดตเกมเนี่ยอย่าลืมอัปเดตด้วยนะจ๊ะนี่เลย เราสามารถรับแพ็คฟรีนะคะวาเลนไทน์กันได้แล้วนะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันต่อเลยที่อัปเดตกันนะจ๊ะสถานที่แรกนะคะที่เกม Avatar World เนี่ยเขามีการอัปเดตเข้ามานะคะก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่อันนี้เลยทุกคนคือแบบว่าเป็นบ้านที่อลังการงานสร้างมากนะจ๊ะคือมีแต่คนรวยนะคะในนั้นข้าวของก็เป็นแบบรวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่า นี่เขามีนะคะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเป็นแปรงทาสีด้วยค่ะทุกคนแล้วก็มีเป็นรูปนาฬิกาทรายนั่นเองนะจ๊ะตรงนี้นะคะทางตัวเกมเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตให้เราเนี่ยตกแต่งบ้านหลังใหญ่ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าบ้านหลังเล็กนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเป็นสัญลักษณ์มานะจ๊ะก็คาดว่าบ้านหลังเล็กนะคะ อาจจะยังตกแต่งอะไรในอนาคตไม่ได้นะ บ้านหลังใหญ่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปดูกันก่อนเลยดีกว่า ชืบนะคะแต่แต่เลยดูดิบ้านหลังใหญ่นะคะ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการอัปเดตนะคะทำให้เราเนี่ยเพิ่มเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพิ่มของตกแต่งเข้ามาได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะเพื่อนๆพี่โพนี่คิดว่านะคะของแต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะ อย่างเช่นโต๊ะนะคะ เราอาจจะเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะแบบเปลี่ยนโต๊ะไปเลยอะไรแบบนี้นะ พี่โพนี่นะคะก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นการคาดเดาเนอะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขามีแบบว่าเป็นไฟด้วยทุกคน เราก็อาจจะย้ายของพวกนี้นะคะ ออกไปได้นะแล้วก็เพิ่มของอันใหม่นะคะ เข้ามาได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ตรงนี้เขาก็มีเป็นสนามหญ้านะคะ ทุกคนก็อาจจะแบบว่าเอมีอะไรเนี่ยให้เราตกแต่งสนามหญ้าหลังบ้านของเราได้หรือเปล่านะ อาจจะมีที่นั่งที่นอนนะคะน้ำพุอะไรแบบนี้นะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนคือแบบว่าในบ้านใหญ่นะคะเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่า ในบ้านหลังใหญ่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวละครนะคะที่ติดมากับบ้านเลย อย่างเช่นตัวนี้นะคะจะเป็นแบบคุณแม่บ้านใช่ไหมที่กำลังทำความสะอาดบ้านของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแบบคนเล่นเปียโนอยู่นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ยังมีอีกสองคนเลยทุกคนก็คือคุณผู้หญิงคนนี้นะคะที่เขาเนี่ยกำลังนั่งสบายใจเฉิบนะคะ อยู่ที่ริมสระน้ำของตัวบ้านเลย แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ เป็นพ่อบ้านคนนี้เลย ปกตินะคะ เวลาที่เราเนี่ยเล่นใช่ไหม คนพวกนี้นะคะเขาก็จะยังอยู่ที่เดิมค่ะทุกคน คือแบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถลบพวกเขานะคะ ออกไปจากฉากของเราได้นั่นเองนะ แต่พี่โพนี่นะคะคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีการอัปเดตให้เรานะคะ ตกแต่งบ้านหลังใหญ่ได้แล้วเนี่ยอาจจะมีนะคะแบบว่าเป็นแถบเนี่ยให้เรานะคะกดแล้วก็ย้ายคนพวกนี้นะคะ ออกไปได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะแบบว่าย้ายเข้าไปในห้องเก็บของอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน อันนี้นะคะพี่โพนี่ก็คิดว่าอนาคตนะคะ อาจจะมีมาให้แบบนี้นะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเตียงนะคะ พี่โพนี่คาดเดานะคะว่าเตียงอันนี้เนี่ยมันอาจจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงพวกนี้เนี่ยเป็นพวกตู้อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะสามารถเปลี่ยนสีตู้ได้หรือเปล่านะ แบบสมมุติว่าเรานะคะชอบสีชมพูชอบสีฟ้าเนี่ยตู้นะคะเขาอาจจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้เราเนี่ยเป็นสีฟ้าสีชมพูก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อาจจะย้ายเนี่ยเป็นพวกเก้าอี้นะคะเฟอร์นิเจอร์พรมนะคะแล้วก็พวกกระจกเนี่ยได้เช่นกันเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเนอะดูดิก็จะมีพวกอ่างอะไรแบบนี้ป่ะพี่โพนี่นะคะรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นเครื่องซักผ้าค่ะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยที่เราเล่นเล่นกันมานะคะ เครื่องซักผ้าเนี่ยมันยังไม่มีให้เราใช่ปะพี่โพนี่เดานะคะว่าตรงเครื่องซักผ้าเนี่ยมันอาจจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในอนาคตนะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมารอดูติดตามกันดีกว่านะจ๊ะ แล้วก็ถัดไปเลยค่ะทุกคน พูดถึงบ้านหลังใหญ่กันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะมาดูทางด้านนี้ชวบชวบชวบนะคะ มีใครเนี่ยเคยเห็นหรือยังเอ่ยเต้นเต้นเต้นทุกคนดูดิ โดยอันนี้นะคะเขาอัปเดตใหม่มาค่ะเพื่อนๆ มีใครเนี่ยเคยสังเกตเห็นหรือยังจ๊ะ อันนี้นะคะพี่โพนี่เดานะคะว่าร้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกร้านขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะคะ เราเนี่ยสังเกตจากภายนอกนะคะ รูปลักษณ์ของร้านเขาเนี่ยคล้ายๆกับห้างป่ะ จะเรียกว่าร้านก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่นะคะทุกคน คล้ายๆกับห้างเลยอะเหมือนอีเกียป่ะทุกคน หรือว่าโฮมโปรนะคะที่เขาเนี่ยขายพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้เราเนี่ยเอามาตกแต่งบ้านได้นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิตรงนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเขามีเป็นรูปภาพเลยทุกคน คือเรานะคะสามารถมองทะลุเนี่ยเข้าไปยังหน้าต่างนะคะ ทะลุเข้าไปเลย เราก็จะเห็นนะคะว่ามันมีโซฟาด้วย มีเป็นแบบว่าโคมไฟนะคะ ตั้งพื้น มีเป็นต้นไม้เนี่ย เป็นโต๊ะนะคะ เป็นแบบเก้าอี้ที่นั่งเลยทุกคน พี่โพนี่คิดว่านะคะ โซนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์พวกห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเพื่อนๆ คือแบบว่าของจริงมาเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นโซนนะคะ เป็นโซนแบบห้องน้ำนะคะ เป็นโซนห้องนั่งเล่น ห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องนอนก็เป็นได้นะ แล้วก็แต่ละอันนะคะพี่โพนี่คิดว่าของนะคะอาจจะแบบว่ามีหลายชิ้นอย่างเช่น เตียงนอนนะคะ อาจจะมีให้เราเนี่ยเลือกหลายๆชิ้นเลยทุกคน อาจจะมีแบบ สองสาม ชิ้นนะคะ โคมไฟเนี่ยก็อาจจะมีตั้งพื้นนะคะ เป็นแบบแขวนอะไรแบบนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ คือแบบน่าสนใจมากๆนะจ๊ะ พี่โพนี่นะคะอยากได้โคมไฟแบบแขวนแบบอลังการเลยทุกคน แล้วก็ตรงส่วนโซนนี้นะคะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่ามันเหมือนอะไรจ๊ะ คือแบบว่ามันใหญ่มากๆเลยทุกคน อันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นพวกจานชามนะคะ ก็คิดว่านะคะว่าอาจจะมีพวกจานชามนะคะหรูหราสวยๆเนี่ยหลายๆแบบนะคะมาให้เราเลือกใช้ก็ได้นะ แบบอาจจะมีหลายสีเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ ก็มีเป็นแบบว่าโคมไฟนะคะ เป็นโต๊ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถให้เรานะคะเปลี่ยนสีพวกเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยค่ะทุกคน คือแบบว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆนะจ๊ะ เพื่อนๆนะคะชอบกันไหมระหว่างอันนี้นะคะกับบ้านหลังใหญ่ พี่โพนี่บอกเลยนะคะว่าเชียร์นะคะ อยากให้ร้านนี้เนี่ยห้างสรรพสินค้านะคะที่ขายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอัปเดตมากเลยค่ะทุกคน คือแบบว่าอยากจะเห็นนะคะว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์อะไรใหม่ๆเนี่ยให้เรามาเล่นกันหรือเปล่านะ คืออยากได้มากเลยนะจ๊ะ พี่โพนี่ก็เดานะคะว่า ร้านนี้เนี่ยห้างนี้นะคะก็อาจจะมีขายสินค้าออนไลน์หรือเปล่าคะทุกคนแล้วก็แบบเอาไปส่งถึงบ้านเลยอ่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาเพื่อนๆมาดูดีกว่าสมมุตินะคะว่าพี่โพนี่เนี่ยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ใช่ปะปกตินะคะเวลาที่เราเนี่ยอยากได้ของอะไรนะคะเราก็จะมากดสั่งตรงนี้นะจ๊ะทางด้านขวามือเลยเป็นปุ่มตรงนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยทำให้เรานะคะสามารถสั่งอาหารอะไรมาก็ได้นะคะทุกคนคือแบบมันจะมีแถบนะแบบว่าให้เราเนี่ยรอสักพักหนึ่งนะคะชึบๆนะคะก็จะแบบว่ามีอาหารมาส่งใช่ปะอันนี้นะคะร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็น่าสนใจนะคะว่าเอ๊ะเขาจะมีบริการส่งเฟอร์นิเจอร์ถึงบ้านหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทางหน้าร้านเขาเนี่ยเขาแบบว่ามีเป็นรถนะคะคือแบบอลังการมากๆเลยจะมีพื้นที่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะอันนี้พี่โพนี่ก็คาดเดานะคะว่ามันอาจจะมีมาเนี่ยในอนาคตก็ได้เช่นกันนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปนะคะมีใครเนี่ยเคยสังเกตหรือเปล่าเอ่ยที่สถานรับเลี้ยงเด็กตรงนี้นะคะเราจะเข้าไปกันเลยนะชึบๆนะคะตรงนี้เลยทางด้านขวามือตรงนี้นะคะเขาเนี่ยจะมีเป็นประตูกบมาค่ะทุกคนคือในอนาคตนะคะปีนี้เนี่ยรับรองนะคะว่ามีมาแน่นอนนะจ๊ะประตูกบประตูนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าข้างในนะคะจะเป็นอะไรปกติแล้วเนี่ยที่นี่นะคะก็จะแบบว่าเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะเป็นสนามเด็กเล่นเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่โพนี่ก็เดาว่าเอมันอาจจะเป็นโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่านะอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันมีเป็นรูปกบนะคะดูแบบน่ารักน่ารักเป็นแบบเด็กๆอะไรแบบนี้นะแถมข้างหน้านะคะเขาก็ยังมีแบบเป็นกระเป๋าอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะในนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นโรงเรียนสอนเด็กอนุบาลหรือเปล่านะเดี๋ยวเรานะคะก็มารอติดตามกันในอนาคตละกันนะคะแล้วก็ถัดมานะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในโรงเรียนอันนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยชืบนะคะเดี๋ยวมาเข้าประตูตรงนี้กันละกันนะจ๊ะชืบชืบนะคะตรงนี้เลยทุกคนคือแบบว่าบริเวณตรงนี้นะคะเขาก็มีเป็นสัญลักษณ์เนี่ยที่แบบเอ้ยกำลังแบบก่อสร้างอะไรแบบนี้นะคะมีแบบว่าเป็นชั้นสองเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิแล้วก็ห้องตรงนี้นะคะเขาก็แบบว่าเป็นการก่อสร้างอยู่ค่ะทุกคนคือพี่โพนี่นะคะก็เดาว่าเอ๊ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องอะไรเอ่ยอาจจะแบบว่าเป็นห้องเรียนศิลปะหรือเปล่าหรือว่าห้องเรียนดนตรีนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะด้านหน้าประตูเนี่ยเขามีแบบว่าเป็นสีนะคะเลอะเลอะเปรอะเปอะอยู่นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ตรงบันไดนะคะเขาก็แบบว่ามีโปสเตอร์ด้วยทุกคนคือแบบว่าเป็นโปสเตอร์นะคะเป็นแบบกีตาร์อะไรแบบนี้นะคะก็คาดเดาว่าห้องนี้เนี่ยอาจจะเป็นห้องเรียนดนตรีหรือเปล่าเอ่ยเพื่อนๆนะคะชอบสถานที่ไหนมากที่สุดเนี่ยบอกพี่โพนี่หน่อยนะจ๊ะบอกเลยว่าสี่สถานที่นะคะที่พี่โพนี่พาไปเนี่ยพี่โพนี่ชอบที่นี่มากที่สุดเลยเป็นร้านนะคะเป็นห้างขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะจ๊ะเพราะว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะเอาละค่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กันนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่พี่โพนี่นะคะลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยคลิปนี้นะคะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ